สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีครัวลั่าเพลินค่ะ ช่องครัวลั่าเพลินแม่สุภาพเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังกินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงข้าวบ่าย กินหยังวะตีได้หยังกินตำบักฮุงตำบักฮุงใส่บักแข้งแล้วก็ลวกเส้นลวกวุ้นเส้นพี่น้องมามากินนำกันก็ได้แม่เด้อค่ะเอาบัดนี้เบิ่งดูเป็นจังไดตำบักฮุงใส่ซีอิ๊วขาวพะนะบ่ได้ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง แล้วก็ผักสดค่ะนายแม่อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว กินข้าวแล้วค่ะอ้าวเดี๋ยวเด้อพี่น้องนั่งกินผักสดโอ้ยแม่แตนตำให้กินค่ะพี่น้อง ส่วนทางที่นี่ของข่อยพี่น้องเบิ่งดูนี่เอ้ยอันนี้น้ำปลาร้าแซ่บปากแดงพี่น้องเผ็ดซาใจตำเองค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่ากินน้ำบ่ได้มันเผ็ดคักอันนี้นายแม่เราใส่บักพริกแม่แตนใส่บักพริกนาทีหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้องนี่นายแม่นั่งกินข้าวแบบ ได้แล้วนั่งกินข้าวอยู่โต๊ะอาหารแล้วพี่น้องบ่ได้หาให้ข้างในแล้วพุ่นล่ะเพิ่นกินกับต้มกินกับลวกเส้นค่ะบ่แม่นข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อลวกเส้นเพราะฉะนั้นบ่ได้เป็นของหมักดองของหยังค่ะพี่น้องเอาน้ำเอาน้ำมาให้ย่าหน่อยดิย่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะน้ำแม่นแม่นเอาตะแก้วมาก็ได้นี่น้ำนี่มีพูดล่ะกินข้าวกินข้าวกับตำบักหุ่งพี่น้องมื้อแลงยังสิกินหนึ่งปลาพะนะหนึ่งปลาไข่ปลาขาวลวกผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะมื้อนี้อาการดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรื่อยๆมีกล้วยพร้อมเสิร์ฟบริการพุ่นน่ะตำไปทางนั้นทางนั้นกำลังตำแม่นบ่ใส่อีปูดองแล้วกำลังไปเอาอีปูดองเมื่อวานนี่น้องรถเมล์มาพี่น้องเพิ่นว่าอยู่ว่าอยากกินตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นพุ่นล่ะเมื่อคืนว่าสิตำเลยบ่ได้ตำพากันกินแนวอื่นก่อนมื้อนี้ข่อยเลยจัดเดี๋ยวเกินถ่ายคลิปให้ได้แม่เกินพี่น้องจังสิจังสิกินแล้วกินผักกับผักสดผักสดจากสวนค่ะอยู่หลังบ้านข้างบ้านเฮานี่ล่ะเต็มเลยผักสวนมีสารสวนปะนางพี่น้องแต่ว่าคันเฮาสิลงไปเก็บเฮาก็ลงไปเก็บเลยสวนเฮาพี่น้องข้างบ้านเฮาเฮาก็เลยว่าเป็นสวนเฮาเนาะ
ไปขี่เหรอ
พุ่นนะคะมาเด้อมาเด้อผู้ใดสิกินนำคุณนายแม่ก็มาค่ะตำบักหุ่งใส่บักแข้งใส่บักกอกผักเกษตรมีผักสด
ใส่บักกอกหลายโพดมันส้ม
ใส่หลายผลบ่มันสมติยามใดสิกินปลาแดกได้คือจังได๋คืองดก่อนติงดยาวๆติหรือว่าจั่งใดแม่
มันหน่วยใหญ่
ประกอบสมโพธิ
มันเนี่ยมันหน่วยใหญ่
อืม
หน่วยใหญ่ของ
ก็ใส่จักนิดนึงแต่เนาะ
อืมเปียงหนึ่ง
แม่แตนใส่หมดเลย
บักหุ่งหน่อยๆก็สิใส่บักกอกเบิดหน่วยมันก็บ่แม่นเลย
แม่น อื มันสมโพธิบ้างสิ กินเป็นหมู่คุณนายแม่พี่น้อง มา กินเป็นหมู่เล่าข่อยก็สิกินเพราะทางข่อยได้พี่น้องนี่ อุ้ย ผักสดบ่ขมเด้พี่น้องแซ่บ ผักสดสด ของข่อยต้องใส่ปลาแดกเนาะ เรื่องสีสันของข่อยอยู่ อืม ล่ะ บ่ต้องห่วง อันนี้ของลียามี ของลียากับมีบ่นี่บักพริกหน่วยเดียวใส่ปลาแดกบ่ลียา ว้าบ่ใส่ปลาแดกบ่ได้เนาะลียาเนาะฟังทางพี่กับแม่กุลค่ะพี่น้อง ฟังทางพี่แม่แตนกำลังตำ อีกโคกนึงแม่แตนกำลังตำค่ะสู้แม่กุลกิน เพราะว่าใส่ปลาแดกเนาะฟังนี่บ่ใส่ปลาแดกค่ะ โอ้ยเอาคุณนายแม่กินแซ่บๆคุณนะคะ สมแล้วอยากอยู่ แต่ว่าระว่ามันสมโพดประสัน บักแข้งบ่แตก
แค่ก็ต้องตำให้มันแตก
อืมอยู่ทางโคราชเขาเจ้าตำใส่ลงไปนี่เขาเจ้าแตกเลยเด้
ใส่ฝานเดียว
ใส่คือยังบักเขือเคี่ยเลยเด้แม่
มันมันยังค่อยหวานเนาะ
อืม แซ่บ
อันนี้บ่แตกจักหน่อย
อืมตำลงไปก็แซ่บ
แสดงว่าเด็ดใส่ซื่อๆ
แล้วเด็ดลงซื่อ
มันก็บ่มีรสชาติเลยเนาะ
ก็ยำกินซื่อๆคือยังกินกับผักนี่หรอแต่ว่าคันตำไปแล้วไอ้ไอ้ข้างในมันแตกลงไปผสมนั่นก็แซ่บไปน้ำอีก
คือไว้เด้อ
อืม
หน่วยหนึ่งสิไปใส่เบิดหน่วยบ่ได้บักกอกหน่อยๆ
บักกอกอืม
บักใส่ฝานเดียวนิดเดียวพอ
แล้วใส่หมดหน่วยเลยเห็นบ่
อืม
มันก็เลย
มาผ่าน
มันก็เลยเปรี้ยว เปรี้ยวเกินไป คุณให้แม่กิน ว่าสิได้กินข้าวแซ่บๆก็เลยบ่แซ่บซะ พูนอันเนี้ย <laughs> อันนี้มันรสจัดพี่น้องพูนนะมันก็จัดเกินไปคือว่าล่ะบ่มีคนกินน้ำใดแม่แตนก็ต้องตำไม่เพราะว่าของข่อยกินเผ็ดโพดพี่น้อง อันนี้ข่อยสิรอ รอถ่ายคลิปให้แม่แม่แล้วเกินจะสิกินเนาะพี่น้องเนาะ มากินน้ำกันค่ะ พูนล่ะ ยำผัก ข้าวเที่ยงข้าวบ่าย ข้าวแลงนี่สิกินหนึ่งปลาก็ลวกผักหนึ่งปลาเอามาแล้วหนึ่งปลาไข่เดี๋ยวมักมักไว้โอ้ปลาอำนาจมัก มักแซ่บคันปลาอำนาจเราได้มักไว้นี่ เราสิมักนัว หนึ่งออกมาแล้วมันก็แซ่บหนึ่งกินตะไคร้ก็ได้กับหม่องพุ่งมันหม่องปลาขาวเนาะหม่องอันหม่องมันแซ่บที่สุดนั่นล่ะ พี่น้องเอากินหลายๆ ผู้เฒ่าซวงซวงไข่อยากกินเนาะแล้วเหรอติทางนั่นแล้วไป แซ่บบ่ลิยะ อุ้ยทั้งกินทั้งเผ็ดติบักพริกหน่วยเดียวกับเผ็ด โอ้ย มันแซ่บพูละผักผักอยู่สวนพูละพี่น้องพี่สวนหม่องบึงนี่แหละค่ะเก็บมาสดๆเลยล่ะพุ่น เก็บมากิน กับตำบักหุ่งถือกันขนาดกับป่น ขอโทษเฒ่านะ ขอโทษเฒ่า พุ่นน่ะ เอา เส้นบักหุ่งมันสิหมดอยู่ตินี่ เอาใส่ซอสเอา ลวกเส้น ทางนั้นก็ทางนั้นก็ตำแล้วแล้วติ พูดล่ะ ว้า
อันนี้แน่มาเบิ่งอันนี้แน่อันนี้คักเด้อนี่
ย อันนี้หังคักติบัดนี้มีปูป๊าด มีหอดปลาแดกตอน
เออ
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
เออบ่ธรรมดา
แซ่บแซ่บเอากินนั่นข้าวปุ้นข้าวปุ้นมีอีก
มาละวัน
จ้ากินแม่กิน ข้าวเด้แม่ อืม แซ่บแซ่บพี่น้องพูดล่ะฟังนั่นกับพ่อฟังนั่นฟังนี่กับพ่อฟังนี่ คนละฟังเอาพี่น้องเนาะกิน อันนี้บ่เผ็ดฟังพุ่นกับบ่เผ็ดคือกัน แต่อันนี้เผ็ดพี่น้อง มากินน้ำกันเด้ออ้าวบัดนี้แม่ใหญ่แม่ใหญ่ปิดคลิปแล้วเจ้าบัดนี้ ฝากพี่น้อง
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าเราจังมาเบิ่งกันใหม่ว่า ความเคลื่อนไหวสิไปจังไหนมาจังไหนของ
อืมอาการแม่แม่สิเป็นแบบใดแม่นบ่
ช่องครัวลำเพลิน
อ่าช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพเนาะ
เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe ด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกดพวกโม่บักแตงจวดจ้าฟาดบึ้ม พันนะมองแห้งบ่ได้
เอาแห้งบ่ได้เผ็ด บักพริกหน่วยเดียวนี่ เอาพี่น้องขอบพระคุณที่รับชมรับฟังช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ถามสอบถามอาการข่าวคุณนายแม่ว่าเป็นจังใดจังใดเด้อพี่น้องเอาขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ